ก็เดี๋ยวลอง test กันดูว่า
Such a fool.
จะเล่นได้ไหลลื่นเท่าไหร่ กับอุปกรณ์ที่ใส่ไปนะครับ ไอ เจ็ดสี่เจ็ด ศูนย์ เค แรม สิบหก กิก มี สามศูนย์แปดศูนย์ ไป มีโหลด มีโหลด โหลด บอร์ดเล็กๆ ซี พี ยู วิ่งร้อยอ่ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะเมื่อกี้
Leave me out of your crappy script.
ค่าจ่าย ไฟเป็นสี่นะครับ สี่ pin แปดสิบเจ็ด องศา ในการขับพลังขององศาของเขาเรียกอะไรอะ ตัว ซี พี ยู มีผลสัมพันธ์กับเมนบอร์ดนะครับ มีผลเชื่อมโยงกันว่า อุณหภูมิ ซี พี ยู เพิ่มมากน้อยหรือ เออนั่นแหละมากน้อย มีส่วนเกี่ยวกับเมนบอร์ดด้วยนะครับ อันนี้อาจจะเป็นบอร์ดใบเล็กกับอุณหภูมิสูงหน่อย อะไรประมาณนี้ เฮ้ย โดนแดกปะเนี่ย ตาย โอ้ย ไม่ตายว่ะ เกือบแค่เกือบตาย อย่างผมเนี้ยจะไม่ไม่ overclock ให้มันให้มันแรงขึ้น เพราะผมแบบ โอ้ย อันนี้กันเลย เพราะว่ามันจะได้อุณหภูมิที่ร้อนขึ้นองศาที่มากขึ้นใช่ไหม ผมก็ชอบจะทำให้มันเย็นอย่างเดียวอะ เมื่อก่อนก็จะใช้แบบว่า clock ให้มันให้ความเร็วมันลดลงเพื่อเอาอุณหภูมิที่เย็นขึ้น แต่เดี๋ยวนี้ก็จะใช้แบบว่าเดิมๆของมันนะครับ แล้วก็เดิมๆเสร็จแล้วก็ติดซิงค์ที่ดี โอ้ย ทำไมมันเก่งจังวะ อย่างนี้จะชนะได้ไงอ่ะ เดี๋ยวนะ แป๊บหนึ่ง แบบนี้โอกาสชนะมันจะมีไหมเนี่ย ฮะ ค้างอยู่ฝั่งเนี่ย ยิงตูดเลย มาดิ มาดิครับ มาดิครับ มาดิ แม่งขี้โกง ดูดิ เอาตัวมันอย่างเดียวก็ยากอยู่แล้ว ยังจะเอาไอ้นี่อีก เออ เอาเสาบัง ไม่ โดนหรอก
You're not so bad yourself. For a moldy son of a bitch.
เอ้า อือหื อะไรวะ ไปไหน ก็ถือว่าเป็นบอร์ดใบเล็กที่เล่นได้ โอเคอยู่นะ แบบจิ๋วๆอ่ะ จิ๋วๆบอร์ดเล็กๆจิ๋วๆ สภาพภายนอกสวยเลย เดี๋ยวเล่นเสร็จจะหยิบให้ดูเลยว่าสวยขนาดไหน สวยเลยครับ มาดิ มาเดี๋ยวล่วงปะล่ะ เฮ้ยไม่ล่วงอ่ะ ยังไม่ล้มอีกอ่ะ ไอ้บ้านี่อึดชิบหาย มึงอะไรมึงวะ ฮะ โอ้โห เอ๊ะ เอ๊ะ โอ้ย เฮ้ย ไม่สนแล้ว ยิง เรียกกูอีกแล้ว เฮ้ย หลบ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  หลบ ทันป่ะ เข้าไปจิ้มมันทันป่ะ จิ้มตามันอ่ะ นี่ไงช็อกกระดิก เอาไปดิ เต็มเต็มหน้า เก่งเหรอ โอ้ย โอ้ย ตาย ไม่ชนะอีกแล้ว ตาย คือ คืออะไร ขออีกทีหนึ่ง โมโหมัน ตายห่าไปเลย เมื่อไหร่จะผ่านวะเนี่ย เอาไงดีวะ ตั้งใจเล่นก็ตั้งใจเล่นแล้วนะ งั้นใช้ปืนกลก่อนเลยแล้วกัน เนาะ ไม่ต้องรีโหลดกระสุนนี้ด้วย ไปไปลุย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  เออ ลืมให้ดูการตั้งค่าก็เหมือนเดิมครับ เป็น สอง เค สอง เค ตอนนั้นใช้ สามศูนย์หกศูนย์ Ti ใช่ไหม ในคลิปก่อนๆนี่ก็ปรับกลับมาเป็นแบบนี้แหละ เป็น High สอง กิก แต่ Shadow Quality ยังเล่นเป็น Low อยู่นะ ที่ สอง เค Full Screen หนึ่งสี่สี่ศูนย์ พี ไป ข้ามไม่ต้องดู ตั้งใจเล่น มาเล่นให้มันดี มันจบจบ ชนะชนะไป อืม ยัดหน้ามัน โมโห
Leave me out of your crappy script.
โมโห โมโห มาดิมึงมาดิ มาดิ ตั้งใจเล่นแล้ว ตั้งใจสุดๆอะ มาอ้าปากเลยมึงอะ โอ้ยโดนแล้ว อ่ะ โอ้ย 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 เฮ้ย เฮ้ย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  อื้อหือ โคตรชอบเลยปืนกลแม่งรัวมันสะใจว่ะ ถ้าไม่รัวเยอะๆยิ่งดี แม่งกระหน่ำ แต่ตัวเล็กเหรอ เล็กแล้วทำไม เล็กแล้วทำไมวะ เลย ล่วงเปล่าล่วงยังมึงอะล่วงยัง นี่ยิงโดนไหมเนี่ยฮะ ก็เล็งแล้วนะ โผล่มาดิ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นี่ไงมึง เป็นไรอ่ะ อืมยิงไปดิ โหดแล้วอ้าว อาละวาดไป ดูดิกระสุนมีอะไรใส่หน้ามันมั่ง ไม่มี เลยอ่ะ ไม่มีคราฟเลยอ่ะ ไม่มีอ่ะ กินนี่ไปก่อนแล้วกันเพิ่ม ก็
Watch your language, my lord.
อ่ะอันนี้แล้วกันอ่ะ
What would others think of you?
กระสุนปืนสั้นเหลือเท่าไหร่สองนัดใช้ไปก่อน ทนอยู่ได้ โอ้ยไอ้ห่าแม่งมาทางนี้ โกงไปไหนวะ ไปไหนละ เฮ้ย เฮ้ยโดนแดกแล้วโอ้ย อ่า โอ้ย โอ้ย โอ้ยเลิกเล่น แม่งยากเกิน ไม่เล่นละ โอเค ออกมาดูสภาพบอร์ดกันครับ เดี๋ยวสักวันก็ชนะเองอะ สักวันหนึ่ง แต่ไม่ใช่วันนี้ ตายห่าไปเลย ดีครับ เสียงดี แลนดี ช่องแรมดี แต่อย่าลืมมีสเปรย์นะ กับยังลบถู ซี พี ยู หน่อย ทดลองไหลลื่นครับ กดไป สี่ core แปด thread ไอ เจ็ดสี่เจ็ดเก้าศูนย์ และเมนบอร์ดที่นำมา test ก็คือ H แปด หนึ่ง M V G สี่ Revolution สามจุดศูนย์ งานจาก ASRock BIOS เป็น พี หนึ่งจุดสามศูนย์ แล้วครับ ตัวล่าสุดแล้วก็ ดี ดี อาร์ สาม แถวละ แปด เป็น สิบหก กิกครับ ไป ดูสินค้ากัน ยินดีต้อนรับซิงค์ใหม่ด้วยนะครับ ที่มาแทน ไซรอนโฟ ไซรอนโฟก็ใช้บ้างชอบทั้งคู่ เนี่ยไซรอนโฟชอบมากเลย น้ำหนักดีมีตัวล็อก สวยด้วย แสงสวย อาร์ จี บี แต่ว่า ตัวใหม่นี้ที่ชอบมากขึ้นก็คือน้ำหนัก น้ำหนักดี นี่ หนักแน่น สายแข็งแรงอะ ต่อเส้นเดียวแยกสองเห็นไหม มันก็จะวิ่งพัดลมสองตัวเลย แล้วพัดลมแรงด้วย อืม ระบายความร้อน ก็ใช้อันเนี้ย ใหญ่ดี แกะ ค่อยๆแกะ อย่าลืมใส่ถุงมือนะครับ เวลาแกะตอนที่เทสใหม่ๆ รับรองไม่โดนไม่โดนบาดโดนข่วนก็มือพองอ่ะ ใส่ถุงมือไว้ก่อน กันไว้ก่อนดีกว่า นี่ อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์แปดศูนย์ สิบกิก จี ดี ดี อาร์ หก เนี่ยบอร์ดเล็กนิดเดียวเอง บอร์ดใบจิ๋วอ่ะ ใส่ ไอ เจ็ดสี่เจ็ดเก้าศูนย์ เค ได้ ภาคจ่ายไฟสี่พิน จิ๋วจิ๋ว มีพัดลม เอ่อ เคสให้ด้วย ไอช่องพัดลมเคส ใส่ ซาต้า ได้สี่ช่องผมใส่เต็มสี่เลย เห็นหมดทุกลูก นี่ติดพัดลมเคสระบายความร้อน แต่ห้องที่ test อยู่คือห้องที่ร้อนเลยนะครับ ไม่ใช่ห้องกลางๆนะ ห้องที่ร้อนเลย ละอุ ร้อนจนคน test จะม้อยแล้วเนี่ย เอาเจ็ดออกก่อน อ่ะ ฝาหลัง เป๊ะ อ่ะ ขาละขารับ ซี พี ยู ยังสวย อ่ะ เอช แปด หนึ่ง เอ็ม วี จี สี่ งดงามเห็นไหม ปิดไป สวยอยู่เลยนะเนี่ย อืม แต่มันใบกระจิ๋วเดียวจริงๆนะ เท่าฝ่ามือผมเลย ประมาณฝ่ามือ ใส่แรมสองแถว แล้วก็ สล็อตแรมก็ดูดีอยู่ นี่บอร์ด ยี่สิบสี่ pin จ่ายไฟให้บอร์ด และนี่จะ jumper นะ สตาร์ทอยู่นี้ start jumper อยู่ตรงนี้นะครับ ใบนี้ Dev Solution สาม นี่รหัส Serial Number ของเมนบอร์ดใบนี้ แปด ซี เอ็ม ศูนย์ เอ็ม บี บี เอ้ยเอาใหม่ แปด ซี เอ็ม ศูนย์ เอ็ม บี ศูนย์ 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 เก้า ศูนย์ ครับ ชอบใบนี้ก็จะได้ใบนี้เลยถ้าใครมี ซี พี ยู Gen สี่ หรือจะรับพร้อม ซี พี ยู ก็มีขายครับ เสร็จ กระจิ๋วเดียว เล่นได้ ดูเรื่ององค์ประกอบอื่นๆให้ดีให้สมดุลก็จะโอเคครับ ใส่กระเคสเล็กๆนะ โอเค สาม สี่ เสร็จแล้ว ขอบคุณที่รับชมมากครับ ขอบคุณที่กดติดตามกันด้วยครับ คัดสรรสินค้าด้วยความตั้งใจครับ และพร้อมบริการคุณลูกค้าเสมอ ขอบคุณครับ
ยา